สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ บัลเบเด้ทิ้งคำใบ้เตรียมย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหลังกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูล สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในดินการย้ายทีมของเฟเดริโก วัลเวเดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยและขององค์สโมสรเรอัลมาดริดอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ตัวของบัลเบเดนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยทิ้งคำไว้ว่าตัวของเขานั้นกำลังพิจารณาลาทีมเรอัลมาดริด ในเร็วๆนี้และกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก และในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมเดียวที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ดังนั้น ถ้าหากบัลเบเด้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกจริงๆแล้ว หลักก็ลิเวอร์พูล ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นทีมตัวเต็งสำหรับดินนี้ในทันทีโดยรายงานนี้มาจากทีมทอล์กได้นำเสนอบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเฟเดริโก บัลเบเด้กองกลางเรอัลมาดริดว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบล ในเร็วๆนี้หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นตัวของเขานั้น แทบจะไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไรนักนับตั้งแต่การมาถึงของจูดเบลลิงแฮมและพรีเมียร์ลีกเป็นเป็นลีกที่ตัวของเขานั้นกำลังให้ความสนใจและถ้าหากตัวของเขานั้น ต้องย้ายออกจากเรอัลมาดริดจริงๆแล้ว หลักก็สโมสรใหม่ของเขานั้นก็น่าจะเป็นสโมสร ในพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ ต้องสงสัยก่อนหน้านี้เคยมีคนถามผมว่าผมไม่สนใจย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกดูบ้างเหรอ ซึ่งผมก็เคยตอบกลับไปว่ามันมีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปได้เพราะตอนนั้นผมยังคงมีความสุขดีที่เรอัลมาดริดแต่สำหรับในตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วผมไม่รู้สึกถึงความสนุกกับการค้าแข้งที่นี่อีกต่อไปแล้ว ผมได้รับเวลาลงสนามที่น้อยมากในช่วงที่ผ่านมาผมได้บอกกับทางเรอัลมาดริดไปแล้วว่าให้แก้ปัญหานี้ให้กับผมโดยด่วนก่อนที่ตัวของผมนั้นจะแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ด้วยตัวเองและผมก็ไม่รู้หรอกว่าการย้ายออกจากเรอัลมาดริดไปนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่แต่ถ้าผมไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้วผมก็อาจจะทำมันก็ได้โดยในฤดูกาลนี้เฟเดริโก บัลเบเดถูกส่งลงสนามไปเพียงแค่ แปดสิบสาม นาทีเท่านั้นจากเวลาทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ นาทีหรือ ห้า เกม ในลาลิกาซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆและมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเฟเดริโก บัลเบเดนั้น อาจจะไม่ใช่นักเตะกองกลางที่เรอัลมาดริดนั้นต้องการอีกต่อไปแล้วแน่นอนเพราะการมาถึงของจูดเบลลิงแฮมนั้นทำให้ตัวของเขานั้นได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆแต่ถึงอย่างนั้น ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเฟเดริโก บัลเบเดนั้นจะเป็นนักเตะที่ตรงตามสเปคของลิเวอร์พูลหรือไม่เพราะพวกเขาเน้นเสริมทัพ พอด้วยนักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีแต่ในตอนนี้เฟเดริโก บัลเบเดมีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว และที่สำคัญหาหากเรอัลมาดริด จะปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมแล้วหลักก็เชื่อได้ว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะต้องมีค่าตัวมหาศาลอย่างแน่นอนอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่มเงินในดีลนี้หรือไม่ แต่สำหรับในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเฟเดริโก บัลเบเดนะครับ ดังนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั้นลิเวอร์พูล จะสามารถคว้าตัวเฟเดริโก บัลเบเดเข้าสู่ทีมได้หรือไม่ เบนจาคอบยันเองลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่จริงจังในดีลของบรูโน่ กิมาไรแต่ค่าตัวอาจสูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มีรายงานข่าวล่าสุดในดีลการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรกองกลางตัวเก่ง จากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกด้วยกันกับลิเวอร์พูลหลังมีรายงานออกมาว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเคยอตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ในตอนนั้นหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและทางนิวคาสเซิลนั้นก็ไม่น่ามีความคิดที่จะปล่อยตัวกองกลางที่ดีที่สุดของพวกเขารายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนและลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะเข้าใกล้กองกลางรายนี้ได้อย่างแน่นอนโดยล่าสุด ทางด้านของเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังจาก ซี บี เอส Sport ได้ออกมาให้ข่าวพร้อมทั้งยืนยันความชัดเจนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังที่อยากจะคว้าตัวบรูโน่ กิมาไรกองกลางทีมชาติบราซิลและเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั่นเพราะในตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดหายไปนั่นก็คือกองกลางตัวปั้นเกมซึ่งทางลิเวอร์พูลมองว่าบรูโน่ กิมาไรนั้นมีความสามารถที่เพียงพอในการเข้ามาเป็นกองกลางเพลย์เมคเกอร์ให้กับลิเวอร์พูลในอนาคต แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นเรื่องยากพอสมควรที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จ เพราะนิวคาสเซิลไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดแน่นอนว่าตัวผมเองก็รู้ดีว่าเป็นเรื่องยากมากที่บรูโน่ กิมาไรจะย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในเร็วๆนี้แต่สิ่งที่ผมรู้มาในตอนนี้ก็คือนิวคาสเซิลกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับบรูโน่ กิมาไรและก็มีความเป็นไปได้สูงที่สัญญาฉบับใหม่ของเขานั้นจะพ่วงเงื่อนไขการปล่อยตัวหรือค่าฉีกสัญญาเอาไว้ในท้ายสัญญาซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ถ้าหากพวกเขามีเงินมากพอ แน่นอนว่าบรูโน่ กิมาไรน่าจะมีเงื่อนไขการปล่อยตัวที่มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้น ก็ต้องมารอดูกันว่าลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่มเงินในระดับที่สูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อนักเตะเพียงคนเดียวหรือไม่ผมเชื่อว่าบรูโน่ กิมาไรอาจจะมองหาโอกาสย้ายออกจากนิวคาสเซิล ในเร็วๆนี้ถ้าหากว่า ในฤดูกาลหน้านิวคาสเซิลไม่สามารถไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันและผมก็เชื่อว่านักเตะอย่างบรูโน่ กิมาไรน่าจะอยากลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในทุกๆปีเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถระดับนั้น และในเมื่อทางนิวคาสเซิลไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเขาได้ดังนั้น การย้ายออกจากนิวคาสเซิลเพื่อย้ายซบกับทีมที่ใหญ่กว่า และได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดทุกฤดูกาลนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ตัวของบรูโน่ กิมาไรนั้นต้องการแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะเราต้องมารอดูกันว่าสัญญาฉบับใหม่ ที่นิวคาสเซิลกำลังจะมอบให้กับบรูโน่กิมาไรนั้น จะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาระบุเอาไว้หรือไม่ และลิเวอร์พูล จะมีเงินมากพอในการคว้าตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ เจอเก้นคล็อปทิ้งคำใบ้เตรียมส่งลิเวอร์พูลชุดเด็กลงเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ในเกมพบกับ แอล เอส เอส ลินวันพฤหัสบดีนี้ สโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับ สาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ในเวลานี้กำลังมีคิวลงเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ โดยเป็นการพบกับสโมสร แอล เอส เอส ลินทีมดังในลีกออสเตรีย ซึ่งถือได้ว่ามีความห่างชั้นกับลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับขนาดสโมสร และรายชื่อนักเตะที่มีอยู่ภายในทีม ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเกมนัดนี้ไม่น่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับลิเวอร์พูล แต่อย่างใด ต่อให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะต้องเดินทางไปเยือนถึงประเทศออสเตรียก็ตามที โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของทีเอ็นทีสปอร์ตโดยทิ้งคำไว้ว่า ในตอนนี้ทีมของเรานั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่พร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรายังต้องเจอกับโปรแกรมการแข่งขันติดต่อกันในระยะเวลาเพียงแค่ สาม วันนั่นก็คือในวันพฤหัสบดี และวันอาทิตย์แน่นอนว่าทีมของเรานั้น ต้องบินไปไกลถึงออสเตรียเพื่อทำศึกยูโรปาลีกกับ แอล เอส เอส ลิน จากนั้นเราก็ต้องบินด่วนกลับอังกฤษ เพื่อเตรียมลงสนามพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์แน่นอนว่า ผมไม่ชอบใจเท่าไหร่นักกับโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกจัดออกมาแบบนี้ ดังนั้นผมอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมบางส่วนในเกมวันพฤหัสบดีนี้ เพราะมีเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญรอพวกเราอยู่ ใช่ผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบางส่วนในเกมพบกับ แอล เอส เอส ลินเรามีนักเตะฝีเท้าดีอยู่ภายในทีมมากมายรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งที่ต้องการเวลาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ และนี่อาจจะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องใช้งานนักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ในเกมยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้แน่นอนว่าเบนโดกและจาเรลควานาซาถือเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ผมมองว่ามีความเหมาะสมกับเกมนัดนี้พวกเขายังเด็กแต่ก็มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และต้องการพิสูจน์ตัวเองในเกมระดับสูง ดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสของพวกเขาและรวมไปถึงผู้เล่นสำรองบางคน ที่จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่นอนว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการดูถูกทีมคู่แข่ง แต่ทีมของเรานั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับทัพตัวผู้เล่นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นๆและผมมองว่าทีมของเราก็ไม่น่าจะอ่อนแอลงไปมากจนไม่สามารถสู้กับทีมคู่แข่งได้อย่างแน่นอนผมบอกตรงนี้เลยว่าผมยังคงเต็มที่กับเกมยูโรปาลีกนัดแรกนี้อย่างแน่นอนและถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกนั้น ถือเป็นรายการเดียวที่ผมยังไม่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ ดังนั้นผมจะไม่ประมาทคู่แข่งในเกมนัดนี้อย่างแน่นอนผมไม่ได้บอกว่า ผมจะส่งเด็กลงสนามทั้งทีมและทิ้งถ้วยใบนี้แต่ผมจะส่งผู้เล่นอายุน้อยลงเล่นรวมกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่และผมก็มั่นใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสี และไม่เป็นรองทีมเจ้าบ้านอย่างแน่นอนและนักเตะตัวหลักบางคนที่ผมพักเอาไว้ในเกมนัดนี้ จะได้กลับมาลงสนามในเกมพบกับเวสต์แฮมที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้และผมเชื่อว่า เราจะได้ผลการแข่งขันตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้จากเกมทั้งสองนัดนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ